วันนี้ผมจะมารีวิว Ninja 650 คันนี้ รถปี 16 รถใหม่แค่ 14,000 เครื่องแม่งโคตรดี คันนี้ 600 ซีซี 2 สูบ สูบละ 300 ไม่ต้องสืบว่าแรง torque ขนาดไหน รถปีใหม่ขนาดนี้ผมขายราคาสดแค่ 109,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ ฟรีดาวน์ ค่างวดเรามาคุยกันครับผมไม่แพง โอเค คันนี้ก็หาตำหนิไม่เจอเลยก็ว่าได้ สวยจริง คุ้มนะครับ ราคานี้ได้ 650 ปีใหม่ขนาดนี้ รถปกติทุกอย่าง เอกสารพร้อมโอน หน้า 18 ปกติ สตาร์ทดูเลย จัดไป เครื่องดี รับประกัน เข้าสนาม SC บอกเลยว่าขับมัน ไม่มัน เอามาคืน จริง แรง torque ดี